หลายคนเคยได้ยินคำว่าโคกหนองนา เคยเห็นคลิปต่างๆ บอกว่ามันบ่ประสบความสำเร็จดอก แม่นครับ การที่มีที่ดินซื่อๆ มีหนองน้ำใหญ่ๆ มีทุกอย่าง แต่ไม่ได้ลงมือทำ เป็นไปบ่ได้ดอกครับ มันสิประสบความสำเร็จ ลองเทียบเบิ่งว่า ถ้าเฮาเฮ็ดงานประจำ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เฮาต้องตื่นแต่ตี 4 ตี 5 เร่งรีบที่จะไปทำงานนะ กลับมาก็ค่ำก็มืด เฮ็ดโอทีต่างหากนะ กลับมาก็ดึกครับนะ คือกันครับ อยู่บ้านก็เหมือนกัน ทำโคกหนองนา คันตื่นแต่เช้า คันเฮ็ดคือเฮาเฮ็ดงานประจำเนี่ย ผมเชื่อว่ามันเป็นไปบ่ได้ มันสิบ่ประสบความสำเร็จนะ ฉะนั้นแล้วความสำเร็จ มันอยู่ที่ว่า ผู้ใดสิเป็นคนลงมือเฮ็ด ลงมือปฏิบัติ ลงมือทำจริงๆ นั่นแหละครับ คนนั้นแหละคือจะประสบความสำเร็จและมีความสุข ขอบคุณครับ